อ่าเดี๋ยววันนี้เราพอมาชมอ่าผมทำกันสีเอกันชนรถอ่าโต๊ะของผมเดี๋ยวเรามาดูนี่ว่ามันจะเป็นเสร็จแล้วเป็นสีอะไรเอาเรามาชมกันต่อเลย ดูมาใกล้ๆก่อน เอาขัดกระดาษทรายเบอร์เบอร์พันก่อน เดี๋ยวเราจะพ่นสีลองดูนี่ว่ากันชนตัวเนี้ยจะเป็นสวยขนาดสวยขนาดไหน เดี๋ยวเรามามารองพื้นต่อเลยอ่ารองพื้นผมเป็นรองพื้นกันสนิมในตัวเป็นสี ของรถยนต์โดยเฉพาะเลยนะ นี่ไง ของดีเลย เรารองพื้นครั้งแรกต้องรองพื้นบางๆไปก่อน แต่เดี๋ยวเราก็จะทับอีกทีหนึ่ง เขาเรียกว่ารองพื้นกันสนิม เอาโอเคตอนนี้ผมอ่าหลังจากเรารองพื้นเสร็จ อ่าเราจะมาลงสีขาวต่อเนี่ยสีขาวเป็นสีรถยนต์เหมือนกัน อ่าถ้าถ้าถามว่าทำไมเราไม่ลงสีขาวก่อน สีขาวเป็นแค่สีที่เพื่อที่จะว่าเราจะเอาสีอะไรทับข้างบนสุดสมมติว่าอ่าเราจะเอาเป็นสีส้ม เราต้องเอาสีขาวอ่ามาอ่ามา มาหลังจากรองพื้นเสร็จนะคือรองพื้นนี่ก็คือว่าเพื่อที่จะไม่ให้มันขึ้นสนิม ถ้าเราไม่รองพื้นแต่ว่าได้ไหมมันได้แต่นั่นแหละ อ่ามันจะขึ้นสนิมเร็วพอมันขึ้นสนิมทีนี้สีเราจะถลอกออก เราก็เลยต้องจำเป็นต้องรองพื้นก่อน อ่าหลังจากเราขัดเสร็จเราก็รองพื้นตอนนี้ผมรองพื้นเป็นสีเทา อ่ามันมีสีเทา คือรองพื้นเนี่ยสีอะไรก็ได้ อ่าแต่ทีนี้ผมอ่ารองพื้นมันมีสีรองพื้นสีรถมันจะมีสีเทาหลังจากนั้นเราจะเอาสีขาวอ่ามาทับบน อ่าเพื่อที่สีที่เราต้องการอ่ะมันจะขึ้นมาเป็นเด่นเลยคือถ้าเราเอาเป็นสีดำได้ไม่ได้แต่สีที่เราต้องการสมมติว่าเราต้องการเป็นสีน้ำเงินเงี้ยถ้าเราเอาเป็นสีดำมามามาอ่ามามาทับบนรองพื้นอ่ะ สีมันจะไม่ขึ้น มันจะขึ้นแต่มันไม่ขึ้นไม่เด่นอ่าทีเนี้ยผมต้องการเป็นอ่าสีส้ม ผมก็เลยต้องการคือรองพื้นเป็นสีขาวเพื่อที่จะให้สีส้มอ่ะก็จะเห็นชัดเลยโอเคแต่เดี๋ยวเรามาต่อกับสีอ่ารองพื้นสีอ่ารองสีขาวเลย นี่ไงที่ผมใช้ รหัสเบอร์ เอฟ สิบห้า เป็นสีขาวดำด้าน เอาเดี๋ยวเรามาชมตอนอ่าตอนจบดูว่ามันจะเป็น จากเราลงสีรองพื้นเสร็จ แล้วก็เราจะมาลงสีขาวต่อ อ่าหลังจากเราลงสีขาวต่อนั้นเราจะมาลงหลังจากนั้นเราจะมาลงสีที่เราชอบ เราชอบสีอะไรเราจะลงสีนั้นทันทีเลยเดี๋ยวเรามาชมต่อเลย หลังจากที่เราได้ลงสีรองพื้นแล้วหลังจากนั้นต่อด้วยสีขาว ชั้นที่สองเป็นสีขาว ชั้นที่สามเป็นสีจริงที่เราจะจะลง ตอนนี้ผมได้เอาพันเทปพัน ดักไว้แล้วข้างล่างนั้นพวกผมจะลงเป็นคนละสีกัน ข้างบนสีข้างบนอันใหญ่นั้นผมจะลงเป็นอีกสีหนึ่งแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นอีกสีหนึ่ง เอาโอเค ตอนนี้ผมได้พ่นสีอ่าที่ผมชอบเรียบร้อยแล้ว อ่าเป็นสีตัด ข้างบนเป็นสีส้มข้างล่างเป็นอ่าสีดำเดี๋ยวเราพามาชมเดี๋ยวเราลอกอ่าตัว อ่าที่ผมแปะเป็นไอ้พันเทปกาวเพื่อที่จะไม่ให้เวลาเราพ่นสีดำนะเพื่อที่จะเราไม่ไม่ให้โดนอ่าสีอ่าสีส้มที่เราชอบอยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาลอกดูว่ามันจะเป็นสีตัดเป็นยังไงสวยไหม ชูแวบ ไปแล้ว โอเคฝั่งนู้นลอกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ต่อ แวบไปแล้วครับ โอเคจบสวยๆเหลือขั้นตอนสุดท้าย คือขั้นตอนสุดท้ายเป็นการอ่าพ่นแลกเกอร์เดี๋ยวเราพอมาชมตอนจบว่ามันจะแวววับขนาดไหน เอาโอเคอ่าเรามาถึงขั้นตอนการใส่ดูดิว่ามันจะเข้ากับตัวรถไหมเดี๋ยวเรามาชมต่อเลย สอบคันนี้ก่อนนะเดี๋ยวมันเข้าก่อน เอาไป เดี๋ยวอยู่ไหม อยู่ได้ไหม โอเคทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพามาชมรอบคันเลย ชูเว็บ เอันนี้ดูดิเข้ากันไหมโอ้เข้าเลย พอดีเลยเจ้าสวยเจ้า โอ้เข้าเข้าเป๊ะเลยเข้าเป๊ะเลย เดี๋ยวพอมันอยู่ได้สักพักนั้นเดี๋ยวสีมันจะตกนิดนึงมันก็จะเข้ากับตัวรถเลย นี่รถครกของผม คุณมารับรถมอเตอร์แบบนี้แหละ ว้าสวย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  แน่นอนพ่นกับสีสเปรย์สีกระป๋องหรอก นี่ขนาดสีกระป๋องนะถ้าว่าใช้กับกานี่เนียนเลยขนาดนี้ก็เนียนแล้ว โอเคสวยๆจัดไปกับช่องอ่าเจาะปักพลังใบ